ใครกำลังหารถเบนซ์พร้อมใช้ครับ ผมมี E-Class สวยๆ เข้ามาใหม่ครับ วันนี้ผมมี Mercedes-Benz E-Class E สองร้อย CGI ปี สองพันสิบเอ็ด วิ่งแค่แสนสามห้าเท่านั้น ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่ามันน่าใช้ขนาดไหน ผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพดีจริง สวัสดีครับ เนมจากช่องโนเนมนะครับ วันนี้โนเนมมารีวิวรถพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ถามผมมาเยอะว่าพี่มีเงินประมาณ เจ็ดถึงแปด แสน ซึ่งเป็นรถ budget ที่กำลังสวยเลย พี่อยากได้รถยุโรปนะครับ เนมแนะนำอะไรบ้าง เจ็ดถึงแปด แสนนะครับ ถ้าคุณต้องการรถยุโรปเนี่ย เอานับเบนซ์เลย คุณจะได้เบนซ์ C Class ครับ อาจจะได้เป็น C Class ปีประมาณสัก สองพันสิบสาม หรือ สิบสี่ ถ้าเป็น E-Class คุณก็จะได้ ดับเบิลยู หนึ่งสองหนึ่งสอง ในราคาประมาณ เจ็ดถึงแปด แสนประมาณนี้ ถ้าเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู คุณก็จะได้ประมาณ บี เอ็ม Series ห้า ประมาณ อี หกสิบ ในเครื่องดีเซลนะครับ หรือไม่ก็เป็น เอฟ สิบ ในเครื่องเบนซินตัวแรก ซึ่งแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล ทำไมผมถึงนำคันนี้ เนื่องจากว่าในช่องผมอ่ะมีโจทย์อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณต้องการรถยุโรปที่เน้นความสบาย ผมแนะนำคันนี้เลยครับ อี สองร้อย ตัวนี้นะครับเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ทำตลาดตั้งแต่ประมาณปี ศูนย์เก้า ประมาณ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ ถึงประมาณ สองพันสิบสี่ สิบห้า แบ่งเป็นสองไฟ คือไฟรวมกับไฟแยก เกียร์นะครับ แล้วก็เครื่องมีหลายเครื่องเลยทั้งเบนซินและดีเซล ณ ตอนนี้นะ ออปชั่นมีให้คุณเลือกเยอะนะครับ แต่คนที่ต้องการเครื่องที่ดูแลง่ายนะครับ ผมแนะนำคันนี้เลยตัวนี้นะครับ สเปคของเขาเนี่ยเป็น E-Class นะครับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ที่เป็นไฟแยก ตัวนี้รถเป็นตัวปี สองพันสิบเอ็ด ไมล์แค่แสนสามหกเท่านั้นนะครับ เครื่องเกียร์ดีมาก ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ ห้า สปีด ซ่อมง่ายนะครับ ดูแลไม่ยากเลย ผมบอกงี้ว่า ผมเคยทำรีวิวไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารถคันนี้ไปซ่อมให้ดูว่าจริงๆอ่ะ อี สองร้อย ตัวนี้ดูแลรักษาไม่ยากเลย ออกมือหนึ่งมา สาม ล้านกว่าครับ วันนี้นะครับ ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ มี partnership ด้วย เดี๋ยวไปดูเลยกันว่ามันน่าใช้ขนาดไหนครับ
ครับมาดูสเปคของ Mercedes-Benz ตัวนี้เป็น E สองร้อย CGI ปี สองพันสิบเอ็ด จริงๆเขาเรียกว่าเป็นตัว แอล อี ดี แล้วนะครับ ไฟข้างล่างเป็นตัวยาวแล้วนะครับ เป็นเครื่อง ซี จี ไอ คือเครื่องเทอร์โบเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูรายละเอียดของรถนะ ตัวนี้ไฟนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟซีนอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟแยกนะ พร้อมชุดแต่งของเขามาจากโรงงานเลยนะครับ ชุดนี้ดูดีมาก คันนี้สีขาวสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องฝาล่องเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เทอร์โบนะครับ ให้แรงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับ รถคันนี้สภาพดีมากนะ คุณดูนะครับ ตัวบอดี้สวยเลย คือรถอะถ้าคนหาใช้นะครับ เนี่ยสภาพต้องเอาสภาพแบบนี้นะ ถามผมนะคุณดูนะ เนี่ยหรือรถตัวถังเดิมๆนะครับ รถสภาพดีมากเลย เป็นยางมิชลินนะครับ พร้อมล้อ สิบแปด โรงงานนะครับ คันนี้สภาพดีเลยขับดีเลย ผมบอกเลยว่าสภาพสุดๆ คันนี้คุ้มมากนะครับ ไมล์แสนกว่าเท่านั้น ตัวนี้ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟ two-tone แบบนี้นะครับ สีขาวโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ body จริงๆ body สวยมากนะ นี่นะครับ สวยจริงๆ คันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้ภายในใหม่มากนะครับ มาดูข้างหลังกันนะครับ จะเห็นเป็น E สองร้อย ซี จี ไอ นะครับ จุดต่างอีกจุดหนึ่งนะครับ คือไฟตัวนี้นะ ถ้าเป็น minor change นะครับ ไฟรวมไฟจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ จะเป็นไฟขีดอีกแบบหนึ่งท่อเป็นท่อคู่แบบนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ อุปกรณ์ครบมากนะครับ คันนี้ คันนี้จริงๆเดิมมากเนี่ยคุณดูนะ เนี่ย เดิมสุดๆนะครับ เดิมสุดๆเลย เนี่ยข้างล่างนะครับ จริงๆผมแง้มให้ดูแล้วกัน เนี่ยข้างล่างยางอะไหล่ยังไม่เคยถูกใช้เลยนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเดิมสุดๆเลยนะครับ เดิมจนไม่อยากจะแกะให้ดูเลย เดี๋ยวไปดูข้างในครับว่าข้างในสวยขนาดไหนครับ ปลดล็อกกับล็อกนะครับ โอเค ปลดล็อกนะฮะ มาดูข้างใน คันนี้นะครับ จริงๆข้างในสวยมากนะครับ ขาวเบาะดำตรงกลางเป็น Alcantara ด้วยนะครับเนี่ยสภาพยังดีอยู่เลยนะครับ โดยรวมสภาพคันนี้ดีมากนะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ไมล์แสนสามเท่านั้นนะครับ กุญแจนะ โอเค คันนี้นะครับ ไมล์น้อยมากเลย ไมล์แสนสามเท่านั้นนะครับ เนี่ยไมล์แสนสามหกเท่านั้นนะครับพวงมาลัยนะครับ เป็นสามก้านมี Power Shift ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวห้าเกียร์นะครับ ซึ่งจากที่ผมใช้มานะ แล้วก็หลายๆช่องได้รีวิวนะครับ ตัวห้าเกียร์ก็จะมีข้อดีของเขานะครับ คือซ่อมไม่แพงนะ แล้วก็ขับดีนะ ถ้าถามผมนะครับ คนที่ต้องการเบนซ์เนี่ยเจ็ดแสนคุณได้รถญี่ปุ่นนะครับ แต่ตอนนี้คุณได้รถยุโรปแล้วด้วยนะครับ E-Class นั่งสบายมาก ตัวปรับทุกอย่างใช้งานได้นะครับ ไฟออโต้นะครับ โอเค จอนะครับ ทำอะไรได้บ้างนะ นี่นะครับ ก็เป็นวิทยุนะครับ นะครับ ปรับเครื่องเสียงตามนี้ทั้งหมดนะ นี่ก็จะเป็นวิทยุนะครับ ซี ดี ขึ้นตรงนี้ได้เลย เปิดปิดวิทยุตรงนี้นะครับ หรือตอนนี้ถ้าใครต้องการนำมาเปลี่ยนเนี่ย จอ Android เดี๋ยวนี้ถูกแล้วนะครับ คันนี้ได้สภาพจริงๆนะครับ สภาพสวยงามเลยนะครับ อุปกรณ์นะครับนี่ ครบทั้งหมดนะครับ Book Service ครบหมด นะครับ โอเค ผมว่าคันนี้เบาะสวยนะ สภาพดีเลย เนี่ยนะครับ แอร์นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบนะ เกียร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวห้าเกียร์นะครับ วิธีการเช็คนะ ดูตรงนี้ก็นะฮะ ถ้าตัวตรงกลางตรงนี้อาจจะมีห้าหรือเจ็ดเกียร์นะครับ แต่ถ้าเป็นเกียร์คอตรงนี้เนี่ย จะเป็นเจ็ดเกียร์แล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ย ถ้าสามารถเราเลือกมาเกียร์ D นะครับ เราเลือกไปทางฝั่งซ้ายนะครับ มันสามารถเป็นบวกลบได้นะครับนี่ อ่า นะครับ โอเค นี่ภายในสวยๆเลยนะครับ จริงๆถือว่าสวยมากแล้วนะ ตามอายุของเขานะครับ เบาะหลังนะครับ คุณดูเบาะหลังแทบจะไม่ได้ขยับเลยนะ เห็นไหมฮะ ดู อุปกรณ์ครบมากนะครับ ภายในสีดำสวยงามมาก เดี๋ยวมาดูครับสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่
คำถามยอดฮิตครับว่าข้างหลังนั่งสบายไหมนะครับ
เดี๋ยวเรานั่งให้ดูให้ดูก่อนนะครับ มีพรม เอ เอ็ม จี ให้เรียบร้อยนะครับ เบาะเป็นเบาะ two tone นะครับ ก็คือเป็น Alcantara ตรงกลางนะครับ อย่างสวยเลยนะ เนี่ยคุณดูนะ ข้างหน้านี่คือผมนั่งไว้นะครับ ดูดูความกว้างนะ เบาะยังเหลือ นะตรงนี้มันเว้าพอดีนะครับ นั่งสบายนะ ผมรู้สึกว่าเคยพูดทุกครั้งนะครับ ว่าเบาะจะนั่งสบายกว่า บี เอ็ม Series ห้า นะครับ ถ้าเทียบในปีเท่ากันนะ สีสวยเลยครับ
ได้เห็นรายละเอียดของ E สองร้อย เอ เอ็ม จี นะครับ ซี จี ไอ เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ไมล์แสนสามหกวันนี้ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ใครสนใจครับ ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดสี่ห้าหกสองสองสอง ครับ ศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์แปดสองศูนย์สองหก หรือ คิว อาร์ Code ตามนี้ได้เลย อยากแลกอยาก turn อยากขาย อยากฝากขาย รับทุกข้อเสนอนะครับ ดูแลไม่ยาก น่าใช้ ดูดีมากครับ นั่งข้างหลังโคตรสบายนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโนเนมด้วยนะครับ สวัสดีครับ